สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราทำอย่างไรเมื่อเราถูกใส่ร้าย ในเวลาที่ความจริงถูกบิดเบือน พี่น้องครับ แต่ก็เวลาอีกเช่นกันนะครับ ที่จะช่วยพิสูจน์ความจริง ถึงความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเรา ทั้งต่อพระเจ้าและต่อคนอื่นๆ เรื่องราวของเมฟีโบเชทในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เป็นตัวอย่างให้เรายังคงความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีไว้ แม้จะถูกคนใกล้ชิดหักหลังนะครับ เมฟีโบเชทเป็นหลานของซาอูล ที่ดาวิดให้ความเมตตา เพราะเป็นลูกชายของโยนาธาน เขาถูกซีบามหาดเล็ก ที่ดาวิดแต่งตั้งให้ดูแลเขาใส่ร้ายในวันที่ดาวิดกำลังหนีอับซาโลม ดาวิดจึงประกาศยกที่ดินทั้งหมดที่สืบทอดมาจากซาอูลให้ซีบา แต่ในวันที่ดาวิดกลับมา ความจริงก็ถูกปรากฏนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบสี่ เมฟีโบเชท พระราชนัดดาของซาอูลก็ลงมารับเสด็จ โดยไม่ได้แต่งเท้าหรือขลิบเคราหรือซักเสื้อผ้าของตน ตั้งแต่วันที่พระราชาเสด็จจากไป จนวันที่เสด็จกลับมาโดยสวัสดิภาพ พี่น้องครับ การไม่ได้แต่งเท้า ขลิบเคราหรือซักเสื้อผ้า ทำให้เห็นถึงความโศกเศร้าและความซื่อสัตย์ที่มีต่อดาวิด เมื่อดาวิดถาม เมฟีโบเชทก็เล่าความจริงว่าถูกซีบาใส่ร้าย ดาวิดจึงตัดสินใจทำโครงการคนละครึ่ง ดาวิดให้แบ่งที่ดินกันคนละครึ่งนะครับ แต่เมฟีโบเชทตอบดาวิดอย่างจริงใจ ในพระธรรมสองซามูเอลที่สิบเก้าข้อสามสิบ เมฟีโบเชททูลพระราชาว่า เมื่อพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทได้เสด็จกลับมาสู่พระราชวังโดยสวัสดิภาพเช่นนี้แล้ว ก็ให้ซีบารับไปหมดเถิดพะยะค่ะ เมฟีโบเชทปฏิเสธไม่ขอรับสิ่งใด เพียงแค่เห็นดาวิดกลับมาอย่างปลอดภัยเขาก็โอเคแล้วนะครับ พี่น้องครับ ความจริงใจ ซื่อสัตย์ จงรักภักดี และเวลาจะเป็นเครื่องยืนยันความจริงที่เรามี ที่เราเป็น แม้ว่าบางคนจะเข้าใจผิด แต่ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงรู้ความจริงทุกอย่าง และพระองค์จะทรงพิพากษาทุกคนด้วยความยุติธรรม พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบ เพราะว่าเราทุกคนจำเป็นต้องปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระคริสต์ เพื่อแต่ละคนจะได้รับสิ่งที่สมกับการกระทำในกายนี้ ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว พี่น้องครับ บัลลังก์นี้ไม่ใช่พระที่นั่งของจอมกษัตริย์ แต่เป็นบัลลังก์ของผู้พิพากษา ขอให้เราระลึกข้อนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพื่อจะไม่ใส่ร้ายคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ แต่ถ้าหากเราถูกใส่ร้าย ก็ขอให้พระวจนะของพระเจ้านี้เป็นกำลังใจให้เราที่จะรักษาความซื่อสัตย์ ความจงรักภักดีไว้ เพราะทุกอย่างจะปรากฏแน่นอนในเวลาของพระเจ้าครับ พี่น้องครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เรายกย่องสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์พระองค์ทรงความยุติธรรมและพระองค์เป็นความชอบธรรม ขอทรงโปรดเมตตาและให้เราจะมีหัวใจที่ซื่อสัตย์เหมือนที่พระองค์เป็นและขอความมั่นคงในจิตใจของเราที่เราจะไม่หวั่นไหวไปกับเสียงของคนที่ใส่ร้ายเราหรือความยุติธรรมต่างๆแต่ขอทรงโปรดเมตตาในให้เราเห็นคุณค่าของความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีที่สิ่งเหล่านั้นจะมีมากกว่าผลประโยชน์ขอทรงโปรดนำ ที่ชีวิตของเราจะซื่อสัตย์และจะเป็นพยานที่ดีของพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามเราจะยังเป็นคนของพระองค์ที่เลือกวิธีการของพระองค์คือความซื่อสัตย์ขอพระเจ้าเมตตานำเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ